ที่ทางจังหวัดชลบุรีครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีทำการเปิดการฝึกอบรมผู้ปกครองเกี่ยวกับการดูแล แล้วก็แนวทางการรักษาผู้ป่วยความพิการปากแหว่งเพดานโหว่ตามโครงการยิ้มสวยเสียงใสครับ นายธวัชชัยศรีทองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีเป็นประธานในพิธีเปิดการฝึกอบรม ผู้ปกครองเกี่ยวกับการดูแล แล้วก็แนวทางการรักษาผู้ป่วยความพิการปากแหว่งเพดานโหว่และความพิการขากรรไกรและใบหน้าตามโครงการยิ้มสวยเสียงใสเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาความพิการปากแหว่งเพดานโหว่อย่างเป็นระบบและให้บุคลากรทางการแพทย์ที่เกี่ยวข้องกับผู้ป่วยได้มีความเข้าใจแนวทางการบริหารและระบบการส่งต่อที่ชัดเจนในการดูแลผู้ป่วยปากแหว่งเพดานโหว่ โดยสำหรับภาวะปากแหว่งเพดานโหว่เป็นความพิการของช่องปากและใบหน้าที่มีมาแต่กำเนิดแม้ว่าภาวะนี้จะไม่ใช่โรคติดต่อหรือว่าโรคร้ายแรงแต่ก็ทำให้เกิดความทุกข์ทรมานกับเด็กและบุคคลในครอบครัวทั้งด้านของร่างกายและจิตใจตั้งแต่แรกคลอดเริ่มจากปัญหาการดูดนมการรับประทานอาหารการหายใจเสี่ยงต่อการเกิดปอดอักเสบหรือว่าหูน้ำหนวกได้ง่ายส่งผลโดยตรงต่อการมีพัฒนาการและการเจริญเติบโตของเด็ก นอกจากนั้นยังมีปัญหาต่อเนื่องหากว่าโตขึ้นมาก็อาจจะมีความผิดปกติในการพูดไม่ชัดรวมถึงความผิดปกติของการเจริญเติบโตของโครงสร้างใบหน้าและร่างกายโดยรวมหากไม่ได้รับการรักษามักจะถูกการไม่ได้รับการยอมรับจากสังคมทำให้รู้สึกว่าตัวเองนั้นมีปมด้อยเด็กก็จะไม่สามารถเข้ากับสังคมได้ส่งผลกับคุณภาพชีวิตของตัวเด็กและบุคคลใกล้ชิดส่วนเรื่องของการดูแลรักษาเด็กปากแหว่งเพดานโหว่ซึ่งเป็นภาวะเรื้อรังซับซ้อนจะต้องได้รับการดูแลจากทีมสหสาขาวิชาชีพอย่างไรก็ตามคุณพ่อคุณแม่หรือผู้ปกครองนี้ก็มีส่วนสำคัญอย่างยิ่งทางโรงพยาบาลชลบุรีจึงได้จัดทำโครงการจัดอบรมผู้ปกครองเกี่ยวกับการดูแลและแนวทางในการรักษาผู้ป่วยความพิการปากแหว่งเพดานโหว่และความพิการขากรรไกรและใบหน้านี้ขึ้นเพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจขั้นตอนและความจำเป็นในการรักษาให้กับญาติของผู้ป่วยและบุคลากรทางการแพทย์ครับ